ครับ มงคล ซาวด์ ดั้มซิ่ง ไทยแลนด์ครับ <laughs> เอา นี่ เอา เจ้าเขียวลุยเองเลยบ่ อยา อยานะ อยา อยา หลังจากเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ครับพี่น้อง มอเตอร์ปั่นตู้นะครับ ก่อนนี้นี่ไม่รู้ว่าน็อต เอาน้ำมันซึมบ่
ไม่ซึมที่คอนะ
คอไหน
นี่คอนี่
คอมอเตอร์อะ
คอมอเตอร์
เออ
เอา ซึมคอติด
น้ำมันออก
ตายแล้ว
จะได้ลองบ่บัดนี้
อันนั้นมันซึมคอแล้วนะ ดอกโครบนู่นแล้วนี่
ดอกแล้วจ้ะ
อ่ะเจ๊
ถอดสายเปลี่ยนให้
ถอดสายเปลี่ยนก่อน
<laughs> ถอดอีกแล้ว นี่ครับ ต้องเอาวันนี้ให้เสร็จนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ไปลุยงาน
เดินหน้า
นั่นเปลี่ยนอะไรมานี่
ไม่เอาหกเหลี่ยมทำไม
เปลี่ยนฝามันน่ะ
ฝาไหน
ฝาหน้าน่ะ
ฝาหน้ามาเปลี่ยนเลย ดอกแต่นี่เจ๋งก็พอ
อันนี้อะ
หน่วย
แล้วมันจะเปลี่ยนได้ไง
โอ้ ปุ๊บไปหน่อย 7 นาทีรู้จะได้
เนี่ย 7 นาที
เบอร์ 19
มาอีกแล้ว
ระวังสายไฟเด้อ อ๋อ โอ้ โมพง <laughs> แพม เอ็งไปอยู่ที่ไหน บอกว่าไล่วัวด้วยเงียบเลย โอ้ สบายแท้
เจ๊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 
ยังไม่ได้นอน อ่านหนังสือสอบอยู่ตอนเช้า
อ่ะ สอบไปหาว่าไหนรออะไรขี้เหร่เหรอ
ชื่อจริงๆ ค่ะ เป็นที่กลายเป็นคนเฉย
เออ รู้ตัวก็ดีนะ
โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ทำไมเวลากดถ่ายแล้วมันขยายไม่ได้หรือว่า
ขยายไม่ได้ ก็ลงขยายไม่ได้หรอก
ฮะ
มันขยายไม่ได้หรอก
เออ กูก็กดขยายอยู่ ไม่ ทำไมขยายไม่ได้วะ
มันต้องถอยอีกเครื่อง
ฮะ
ใช่ไหมพี่ ตัวใหม่เนี่ย
จัดไป
อันนี้อะไร
Oppo
กูรู้แล้ว
6
6 เหรอ
6Z
โอ้โห เอา 5 ก็พอแล้วมั้ง
นี่เปลี่ยนตัวไหนนี่
เปลี่ยนที่ไหน
อ๋อ เปลี่ยนซีนี่นะ
ได้ไหม เอาเล็บไหม
เอ้ย สวย
แต่ใช้นะ แต่ใช้ไว้ทำเองเลยนะนี่
เด็กกราวนะ เด็กกราวนะ
มาทีนี้มาเลย
โอ้ ไปไม่บอกเลยเว้ย
ไปบอก ดิ้นเหรอ กระจกเธอ
จำมัธยมตามเด็ก
ไม่ใช่เหรอ
เป็นมาลูกน้ำเสียบอะไร
เสียบไฟนี่กับไฟนี่ไฟของไฟ
โอ้รถไฟอยู่ตรงนู้นนะ เอาตัวนี้มาพ่วง
อ๋อ นี่ถ้าเราถอดเปลี่ยนซีลก็เปลี่ยนตรงนี้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ เราใช้ไม่ได้แล้วตัวนู้นนะ เอาตัวนี้มาเสียบมา
น้ำมันโฮเจงเจริญนะ
นี่มาเสียบพ่วงตัวนี้เลย
เจ๊เตรียมไอ้ทองแดงให้เพื่อนเลย เตรียมทองแดงให้เพื่อน
ไหน
นู่น
ไม่รู้
เรียบร้อย เรียบร้อย
น่าจะรู้
มึงเอากล้องอันซูม
เอาเลย
อีนี่
ซูมไหนก่อน ไม่ก็
มันก็ใกล้
นี่ก็โอลิง
กล้องนี้นะมันไม่ได้
โอลิงใหญ่หนึ่ง แล้วก็
มันอยู่
นั่นแหวนทองเหลือง โอ้ เรียกว่าอะไร
ก็น่าดี
ที่เป็นทองเหลืองนั่นนะ
เอ้ย ทำไมขี้เหร่เลยวะ เมื่อกี้โคตร
หนึ่งตัว
ถ้ากล้องนี้มันจะจับให้ชัดนะ แต่มันใหญ่ไป มันเอานี้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ
อันนี้เสอะเหลือง เจ๊มันลิกว่ะ
มันมีกี่ หนึ่ง สอง สาม
เอาไปลูก แกะ
โอลิง
มึงเอาหนึ่ง
หนึ่งก็อันนี้เลยนี่ หนึ่ง
ไม่ เออ สาม อันที่แบบมึงถ่ายแบบตลอด
โอ้ 0.6
ปากมุดสปริงเลยนะ
ก็มันเล็กสุดไม่ใช่เหรอ
ได้แยกมือนะ
แล้วมันจะขยายได้ยังไงเรา
มันขยายไม่ได้
มึงไม่เอาตรงกลาง
ก็จะบัดไปไหน
เรียบร้อย
นี่แหละ
แค่นี้นะ
หน่อย
อ๋อ
ได้ถ่ายเลย เรียบร้อยแล้ว
สิบพอยเลยนะนี่
พอยอีกแล้ว พอยอีกแล้ว บายมากี่ซี่ที
โอ้ ถ้าใครไม่รู้ก็ไม่รู้จริงแหละเนาะ ดีที่สายันนี่ก็ถือว่า
เอามือกดได้ไหม ใครก็ได้มือกดได้ไหม
โอเค
กดยังไง
ครับ กดเตะตัวนี้ กดตัวนี้
โย้ย
แต่ได้กินคนไม่เคย ไม่งั้นไม่ได้หรอก ไม่เคยทำ มันยาก
ลื่น ลื่น
เรียบร้อย
ยี่เสียดายน่าจะเอา
เกือบหนีบมือ
จับอะ
เป็นเก๋า
รั่วไหม
เอานี่ก่อน
เอาเลย
ติดเครื่องหมุนไปดูก่อน
อันนี้
เออ แล้วแต่
สต็อป
แน่ รั่วเลย
ถ่ายกดสต็อปข้างบนแล้วถ้าเวลากดถ่ายก็ถ่ายเลย
อีสคลายมีสั้นเลย
ติดเครื่องดูก่อน เครื่องดูก่อน
ก็ถือว่ายังดีครับที่มีอะไร เดี๋ยวจะลองติดเครื่องดูก่อนครับว่าจะออกไหม
อยู่หน้านั้นก็พุ่งใส่
ต้องอยู่ไกลนะ
อันยัง
เองก็ดูดิว่าสวิตช์กุญแจมันค้าง
ซึมอยู่เนี่ย
เยอะเลยนะ พอครับ
ยังซึมอยู่
ยังซึม
พอ
อีแล้วว่าแกนมันไม่ดีวะ
แกนี่นะ
ครับ นะดอกประโดแกนทำไมถึงบอกอนุ เจี้ยเนาะ อนุดี
นุ่เสื้อดี
ไหน ไอ้กระดอกแต่ตะปูนี่ประโดเนี่ยบานเตอร์
แต่เสื้อมันดีแต่นู้น
ใช่ดู
ดีตรงไหนไอ้นี่มันไม่ดีไอ้นี่
แค่เกลียวใช่ไหม
ไม่เราถอดเปลี่ยนตูดนี้ได้
นั่นแหละ ไหน
ตะบุนี่
ก็ต้องโยเสื้อเนี่ยใช้เอาแต่เผามันออก
โอเค
อ่ะ
แบบเข้าฟางเลย นี่เราถอดเอาซีนนี้ไปใส่ลงคืนแล้วก็เอาตูดนี้ สับกันก็แค่นั้นแหละ ได้แล้ว เดี๋ยวขึ้นก่อน บรอดบรอด
บรอด <laughs> ยังรั่วครับยังรั่ว เสียม
อันนี้ก็สวยแต่ทำไมถึงมันรั่วได้ สวยนะ คือว่า โอ้ยจะได้แล้วเนี่ย ไอ้แบบนี้
อันนี้ยังไม่ได้ถอดเช็คสักรอบเลยเนาะ
ครับ
ที่ซื้อมาครับ
ใช่เลย ไอ้นั่นขี้จนเต็มเลย
นะ
ขี้สนิมเต็มเลย
เมื่อกี้ไอ้น้ำมันมันออกมาตอนสายันถอดมีแต่ สีด
ถอดลูกมั้งถอดลูกเลย
ถอดลูกลงเลย
ต้องเปลี่ยนลูกใช่ไหม
เปลี่ยนลูกเดิมมาลูกเดิมใส่แต่เปลี่ยนให้ตูด
ลูกเดิม อ๋อเปลี่ยนตูดเอา
เอ๊ะ
อ่ะ
เอาลงแล้ว เก้า
อ่ะก็
เดี๋ยว
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ จะไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง
ถอดนี่ก่อนนะ
เดี๋ยวให้สายันเปลี่ยนมอเตอร์ครับผม ผมก็ต้องไปหากับข้าวให้ที่บ้านแล้วครับ
แบกแบกนะลอง
ล่วงเวลามาน่าจะหิวข้าวกันแล้วล่ะ
มันมีตัวมันไม่มีลูกนะไอ้ตัวเกรดเกรด
อะไร
ก็เดี๋ยวให้น้อง
ไอ้ตัวน้อยแต่ลูกมันไม่ได้
กินแล้วประมาณ
เช็คให้เรียบร้อยคืนนี้ครับผมน้องก็จะลอง
เอ้ยต้องเส้นเจ้าหรือเปล่าวะ
นะครับ ถ้าน้องได้ลองก็
ทำไมมันขัดข้องตัว
เราดูทางช่องน้องก็ได้นะ ช่อง
เดี๋ยว
ซอยเจริญพัฒนาใช่ไหม
ถอดดีก่อน
ว่าผมก็
ถอดดิถอดหมดนะ
มันอยู่นานไม่ได้ครับเพราะว่า <laughs> อันนี้ก็เลยเวลาเขามา2
ถอด
ชั่วโมงแล้วแหละ นะครับ
นี่ถอดบ่อยมันจะรูดหรือเปล่า
ไม่รู้หรอก
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับติดตามที่
มันแน่น โอ้ถอดเอง ใส่เองดิ
ไปติดจะได้
นี่ไม่นานหรอกไม่เป็นไร
ไป
ให้น้องลองคืนนี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้
ในตัว
ลงงานจริงครับผม
เอา
เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ยังไม่ถึง
หนีบได้หนีบได้
ไอตัวตรงกลางมันจะเป็นตัวที่มัน